นี่
จ้าขอบคุณค่ะ
เห็นไอ้ เห็นอ้ายเซียงเพ้วเพิ่นมากินเรื่อยเนาะเป็นเขียงประจำเพิ่นเนาะครับ
จ้าค่ะ เดี๋ยวจัดให้
มีความฝากหาอ้ายเซียงเพ้วบ่ครับ
อุ้ยฝากซื้อหนังเข้มก็บ่ได้จักเทื่อบ่ฝากดอกจ้ะ
เลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฝีมือน้องปั๊มครับอ้ายมาส่งทางมื้อนี้จะพาไปส่งอยู่อุบล <laughs> สวัสดีครับ สวัสดี FC ชายหล่า Channel ครับมื้อนี้ผมอยู่เขียงเนื้อครับ เขียงดังเขียงดังของอำเภอพังโคนครับจังหวัดสกลเนาะเป็นเขียงเนื้อ ประจำของอ้ายฮักอ้ายแพงอ้ายที่เคารพครับอ้ายเซียงเพ้วเมืองสกลเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ผมก็มานี่ครับร้านเจ๊แขกครับพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวเที่ยงอยู่ร้านเจ๊แขกครับ สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับไอ้เจ๊แขกมื้อนี้ได้มาเยือนฮอดร้านครับนี่
จ้าขอบคุณค่ะ
เห็นไอ้ เห็นอ้ายเซียงเพ้วเพิ่นมากินเรื่อยเนาะเป็นเขียงประจำเพิ่นเนาะครับ
จ้าค่ะ
มื้อนี้เพิ่นไปทางไหนครับมื้อนี้เพิ่นอยู่บ่
บ่อยู่ค่ะโดนๆได้จังมาเทื่อจ้ะ
ได้ยินข่าวว่าไปลาวบ่
บ่ จ้าสิแม่นว่าไปลาวอะแล้วมื้อใดเบาหวานเพิ่นขึ้นจ้ะเพิ่นจั่งสิมาหาน่ะเดี๋ยวสิจัดให้
เพิ่น มีความฝากหาอ้ายเซียงเพ้วบ่ครับ
อุ้ยฝากซื้อหนังเข้มก็บ่ได้จักเทื่อบ่ฝากดอกจ้ะ
<laughs> ได้ยินบ่เนาะครับอ้ายเซียงเพ้ว หนังเค็มเด้อเพิ่นถามหาครับเดี๋ยว มื้อนี้ขออนุญาตชิมฝีมือทาง เจ๊แขกนะครับพังโคนเขียงเนื้อเขียงดังเลยครับ
นี่ก็ได้เดี๋ยว
โอ้เนื้องามแฮงครับพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
อัน
นี่ตับโอ้โฮ ตับหวานพี่น้อง
อันนี้เสร็จแล้วนะอันนี้เสร็จแล้ว
อันนี้เสือร้องไห้พี่น้อง
เพราะว่ามันเหลือเป็นร้อยย่าง
ป๊าดสะออนตับ <laughs> จู้แจ่วขมๆก็สิแซ่บเนาะครับผม ปั๊มเห็นผักแก้มยัง
เห็นแล้ว <laughs> ผักแก้มเลย
<laughs> ผักแก้มผักแก้ม นี่พี่น้อง สดบ่เอา นี่ นี่ตับ <laughs> สดแฮงพี่น้อง สะออนตับสะออนตับ
บ่งามก็แต่งให้มันงามเด้อหัวหน้า
ไปพุ่นทำไงมันแซ่บ
โอ้นี่ครับเบิ่งครับสุดยอดอีหลีครับตับสดๆชิ้นใหญ่ๆพี่น้องมาเด้อครับผม
ฝากหยังว่าติ สุดๆว่านั่นนะ
<laughs> มานี่ครับรอยเลือดเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฝีมือน้องปั๊มครับอ้ายมาส่งทางมื้อนี้จะพาไปส่งอยู่อุบล <laughs>
มันไง
คักกว่านี้ แบบลูกเต๋ามื้อนี้ รอยเลือดแบบลูกเต๋าลูกเต๋าตับตอนใหญ่ๆครับ
อืม
แซ่บ สุดยอดครับ เป็นเมนูนี้แหละครับ รอยเลือด ความอร่อยนี่เลย นี่นะ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มาอยู่กับผมช่องชายหล่าพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินอยู่เขียงเนื้อเขียงดังของพังโคนนะครับ เขียงเจ้แขก ร้านประจำของอ้ายเซียงเพ้วครับ ฝีมือน้องปั๊มมื้อนี้พี่น้อง แซ่บแฮง มากินเลยครับ
ใส่เลยบ่
โอ้ย สะออนตับพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ตับ ตับ มือสั่นเลยเห็นนะ <laughs> ขออนุญาตซดนะครับ
ตอนใหญ่ๆ เลย
ลวกน้ำปลา
ไปเฮ็ดงานบ่คือเลิกแล้ว จ้า ออกมาทางข้างเลย
อันนี้ก็น้องปั๊ม ก็น่าจะจำได้เนาะครับ น้องปั๊มอ้ายมาส่งทางครับพี่น้อง ฝากไปติดตามเพจน้องกันด้วยครับ ชื่อเพจปั๊มอ้ายมาส่งทางเลยครับ เดี๋ยวขึ้นให้เบิ่งนะครับ หน้าเพจ ครับ เน้นๆ เลย สดอีหลีครับ เขียง ตอนตับ <laughs> ก็อ่อนแล้วนะ
เต็มคำ
ผู้ใดผ่านมาทางนี้นะครับ จะอยู่แยกไฟแดง ทางนี้จะเป็นอุดรนะครับ เข้ามาทางนี้ก็จะเป็นพังโคนครับ ก่อนเข้าพังโคน 12 13 กิโล ก็ลองน้ำปลา
ปลาแท้
มื้อนี้สิพากันไปเที่ยวทางอุบลครับพี่น้อง มาแวะกินข้าวเที่ยงอยู่พังโคน น่าจะฮอดอุบลประมาณอีก 2 มื้อ <laughs> แวะไปเรื่อยครับ ฮอดไสแวะหั้นแหล้วมื้อนี้ ทริปนี้ ทริปบ่ฟ้าว
ไปเรื่อยๆ ครับ
ก็ยังเราขายโอ่งนะ
<laughs> ขายบ่เบิดก็บ่ได้กลับเด้
เจ๊แขกเพิ่นบริการดีแฮงพี่น้องเอ้ย เนื้อก็สดสด มาเด้อครับกินข้าว
จ้า เอาเลยจ้าตามสบายค่ะ
กินหลังร้านนะครับมื้อนี้
สดๆคาเขียง เขาเอิ้นจุคาเขียง ก็อ่อน สุกแฮง มาหลังปั๊บ น้ำแดง น้ำเปล่า น้ำโค้ก
น้ำเปล่า
แซ่บพี่น้องเอ้ย หิวแล้วบาดนี้ หิวแฮง
จ้า
หิวแฮงกินบ่ได้หลาย ไปฝากท้องอยู่สกลอีกมื้อแลง
จ้า จ้า
จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ฝากเขียงเนื้อเจ้แขกพังโคนนะครับ เขียงดังพี่น้อง เขียงประจำอ้ายเซียงเพ้ว เนื้อสดตลอดพี่น้อง สดส่ำใด โอ้ ยำกรุบๆ เลยนะ คลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบเด้อครับผม เจอกันคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ